ทุกคนคิดว่าคนที่ไม่ชอบเขียนโปรแกรม ไม่เคยทำงานประจำจะสามารถสร้าง Startup ด้วยตัวคนเดียวได้ไหม หลายคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกนะครับว่าเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่ามันต้องใช้ทีมงานเยอะมากใช่ไหมฮะ ต้องใช้งบประมาณ ต้องใช้เงินทุนนะครับ แล้วก็ต้องใช้ความรู้ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยคือเยอะมากๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องราวของบุคคลคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนบอกได้เลยว่าเปลี่ยนความคิดผมไปเลยนะครับ ในเรื่องของการ ทำสิ่งต่างๆนะครับเนี่ยอย่างเช่นการเขียนโปรแกรมนะครับ หรือว่าการทำ Startup นะครับ หลายๆคนเนี่ยมักจะมีความเชื่อกันนะครับว่าการทำ Startup เนี่ยก็คือจะต้องมีงบใช่ไหมมีเงินทุนนะครับ มีทีมงานเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ programming ที่แบบเก่งมากๆ ถึงจะทำได้นะครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปยิ่งถ้าไม่ได้เรียนเขียนโปรแกรมมานะครับ ไม่เคยทำงานประจำเนี่ย โอ้โห โอกาสที่จะทำ Startup ขึ้นมาเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองฟังเรื่องราวนะครับของบุคคลคนนี้นะครับ เขามีชื่อว่า Pieter Levels นะครับผม ซึ่ง Pieter Levels เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นไอดอลของผมอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าผมเองเนี่ยจะไม่ได้ทำสาย Startup นะฮะ เพราะว่าตัวผมเองก็ทำเกี่ยวกับ คอนเทนต์ให้ความรู้อะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมก็จะชอบไปหาเรื่องราวนะครับของคนที่เขาทำงานคนเดียว เพราะว่าผมก็ทำงานคนเดียวนะครับ แล้วก็เป็นคนที่สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยตัวคนเดียวโดยที่ไม่มีทีมงาน ไม่ต้องมีอะไรให้วุ่นวายนะครับผมก็คือทำคนเดียวทำเองรวยเองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มาเริ่มเล่ากันเลยนะครับ เกี่ยวกับเส้นทางชีวิตของ Pieter Levels นะครับผมก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับผมซึ่งเขาบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยอยู่ที่ฮอลแลนด์นะครับแล้วก็เขาเพิ่งเรียนจบจากมหาลัยนะครับผมก็เขาเรียนเกี่ยวกับธุรกิจนะครับผมเป็นสาขาเกี่ยวกับธุรกิจ แล้วก็หลังจากเขาเรียนจบเนี่ยเขารู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อมากนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คือได้งานทำหมดแล้วนะครับผมแล้วก็เขาเนี่ยมี YouTube Channel นะครับที่ทำเกี่ยวกับดนตรีอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ว่าเขาก็ทำเงินจากมันได้ประมาณ 2,000 เหรียญถึง 3,000 เหรียญต่อเดือนนะครับผมก็จริงๆมันก็ถือว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับเด็กเพิ่งเรียนจบนะก็ลองตีเป็นเงินไทยนะครับถ้า 2,000 เหรียญเนี่ยก็ประมาณ 60,000 นะ3,000 เหรียญก็ประมาณ 90,000 อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผมเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยคือก็แฮปปี้นะกับชีวิตช่วงนั้นนะครับผมแต่ก็น่าเบื่ออยู่ดี เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่บ้านนะครับอยู่ที่หน้าคอมแล้วก็ทำคลิปวิดีโอพวกเนี้ยลง YouTube นะครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบฟังเพลงนะครับแล้วก็ชอบทำอะไรเกี่ยวกับดนตรีนะครับผมแต่ก็นั่นแหละคือเขารู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากเพราะว่าอยู่แต่บ้านนะครับผมอยู่บ้านทั้งวันอะไรเงี้ยนะครับทีเนี้ยก็มีเพื่อนเขาบอกว่าทำไม นายไม่ลองซื้อแล็ปท็อปซื้อคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ลองทำอะไรดูก็คือหางานแบบฟรีแลนซ์หรืออะไรเงี้ยเป็นงานรีโมททำนะครับแล้วก็นายก็อาจจะได้แบบไม่ต้องอยู่บ้านเฉยๆก็อาจจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยอะไรประมาณนี้นะครับปีเตอร์เลเวลเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปซื้อคอมมานะครับก็หลังจากที่เขาเนี่ยไปซื้อแล็ปท็อปนะครับตามที่เพื่อนเขาเนี่ยแนะนำนะครับเขาก็เริ่มทำการเดินทางไปที่เอเชียนะครับผม South America นะครับแล้วก็ที่อื่นๆนะครับก็คือไปเที่ยวแล้วก็ทำงานไปด้วยกับแล็ปท็อปของเขานะครับผมทีนี้ปัญหาก็คือ YouTube ของเขานะครับผมมันเริ่มรายได้น้อยลงนะครับจำได้ไหมที่ผมบอกว่าเขาสร้างเงินได้ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 เหรียญต่อเดือนนะครับแต่กลายเป็นว่าคือเงินเนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆนะก็คือจาก 2,000 3,000 เหรียญเหลือ 1,000 เหลือ 900 เหลือ 700 อะไรเงี้ยนะครับก็คือลดลงมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งลดลงมาเหลือประมาณ500เหรียญนะครับผมซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแย่แล้วเขาจะต้องหาเงินแล้วเพราะว่าเงินจะหมดนะฮะซึ่งอีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่มีเงินเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเดินทางแล้วก็ค่าเช่าอะไรต่างๆได้เวลาที่เขาเดินทางใช่ไหมนะครับแน่นอนว่ามันทำให้เขาเครียดมากนะครับผมทีนี้เนี่ยเขาก็เลยกลับมาบ้านกลับมาบ้านพ่อแม่นะครับผมแล้วก็อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับเหมือนช่วงแรกเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้แหละนะครับคือเครียดมากนะครับผมมีความกังวลมีความเครียดนะครับเป็น panic attack เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยในชีวิตที่เขารู้สึกอย่างนี้นะครับเพราะว่าชีวิตของเขามันแย่มากเงินก็ไม่มีแล้วต้องมากลับมาบ้านมาอยู่กับพ่อแม่เหมือนแบบเป็นคนล้มเหลวมากๆในชีวิตอะไรอย่างนี้นะครับเขาจึงต้องหาวิธีแก้ปัญหาตรงนี้ให้กับชีวิตของเขานะฮะทีนี้นะครับเขาบอกว่าพ่อของเขาเนี่ยก็คือมักจะพูดเสมอว่าถ้าเราเครียดเราจะต้องหาอะไรสักอย่างทำนะครับเพื่อให้เราเครียดน้อยลงอันนี้ผมเห็นด้วยมากๆนะครับพ่อเขาพูดไว้ดีมากนะครับปีเตอร์เลเวลได้ฟังอย่างนั้นที่พ่อเขาพูดมาเนี่ยนะครับเขาก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะหาอะไรทำแล้วกันแต่ว่าเขาจะทำในรูปแบบของเป็นดิจิตอลแล้วกันนะครับผมซึ่งเขาก็เลยเริ่มทำโปรเจกต์ Startup นะครับเขาใช้ชื่อว่า 12 projects in 12 months นะครับผมก็คือเป็นการสร้าง Startup 12 Startup ใน 12 เดือนแต่เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็ไม่เชิงเป็น Startup หรอกนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเขาก็คือจะลองทำดูนะครับก็เขาเริ่มสร้างโปรเจกต์เล็กๆพวกเนี้ยนะครับแล้วก็แต่ละโปรเจกต์ก็ใช้เวลาประมาณ1เดือนนะครับผมก็คือเพื่อให้ชีวิตเขาเนี่ยเครียดน้อยลงนะครับอย่างที่พ่อเขาบอกว่าถ้าเราเครียดก็หาอะไรทำนะครับซึ่งเขาก็ตั้งใจมากนะครับแต่ว่าไอ้โปรเจกต์พวกเนี้ยมันก็ยังไม่สามารถสร้างเงินให้เขาได้นะครับซึ่งมันจะมีโปรเจกต์แรกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพนะครับโปรเจกต์ตัวเนี้ยเป็นไอเดียที่เขาก็ inspire มาจากเพื่อนของเขานะครับเพราะว่าคือเขากับเพื่อนเนี่ยก็จะชอบส่งเพลงให้กันใช่ไหมนะครับก็คือส่งผ่านทางอีเมลนะฮะ เขาก็เลยสร้างตัวแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นแอปที่จะเก็บเพลงไว้เป็น playlist นะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะ list เพลงทั้งหมดได้นะครับผม จากนั้นก็ส่งให้กันนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้โปรเจกต์ตัวเนี้ยก็คือได้ลองสร้างแล้วก็สนุกมากนะครับ แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเออได้ทำอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นโปรเจกต์ตัวแรกนะครับ ทีนี้นะครับมาถึงโปรเจกต์ที่2นะครับ ก็คือเป็นโปรเจกต์เขาใช้ชื่อว่า Jibbook นะครับ ก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่จะเอารูปภาพ GIF เนี่ยนะครับมา animate นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะ print มันออกมาได้ด้วยนะครับ ซึ่งโปรเจกต์ตัวเนี้ยนะครับก็คือคนชอบใช้มากนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างหาเงินได้ยากมากนะครับ เขาก็บอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ค่อยโอเคหรอก แต่ว่าก็สนุกดีที่ได้ลองสร้างโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ จากนั้นมาถึงโปรเจกต์ที่ 3 นะครับที่เขาได้ทำขึ้นมานะครับ ซึ่งโปรเจกต์ตัวนี้บอกเลยว่าคือไวรัลเลยนะครับผม โปรเจกต์ตัวนี้มีชื่อว่า Go Fucking Do It นะครับผม จริงๆอ่ะผมมาเห็นโปรเจกต์ตัวเนี้ยก็คือน่าสนใจเหมือนกันนะเออเป็นโปรเจกต์ที่ก็ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่าก็ทำเงินให้เขาได้นะครับ คือโปรเจกต์ตัวเนี้ยก็ประมาณว่าให้คนเนี่ยเขียนเป้าหมายแล้วก็กำหนด deadline นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะผมอยากจะออกกำลังกายให้มีซิกแพคภายในระยะเวลา 6 เดือนอะไรเงี้ยซึ่งถ้าทำได้เนี่ยก็จะไม่เสียเงิน แต่ถ้าทำไม่ได้ก็จะเสียเงินให้กับ Pieter Levels นะครับก็เป็นความคิดที่ค่อนข้างแบบเออคิดได้ไงอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็โปรเจกต์ตัวเนี้ยได้ทำเงินให้เขาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เหมือนกันนะครับก็คือโปรเจกต์ตัวเนี้ยเขาจะชาร์จเงินกับคนที่แบบมาใช้ก็เริ่มตั้งแต่ 50 เหรียญ100 เหรียญ200 เหรียญอะไรพวกนี้นะครับแล้วโปรเจกต์ตัวเนี้ยมันสามารถทำเงินให้เขาได้ประมาณ 500 เหรียญต่อเดือนนะครับแล้วก็ขึ้นไปเกือบเป็นพันเหรียญนะครับผมซึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยโปรเจกต์ตัวเนี้ยทำให้เขาสามารถที่จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเออนะครับจากเดิมที่แบบไม่มีเงินเลยนะฮะแต่ก็นั่นแหละคือมันก็ยังเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ได้ทำเงินให้เขามากนะครับทีเนี้ยหลังจากที่เขาได้ทำโปรเจกต์12 ตัวใน 12 เดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยเรื่องราวของเขานะครับก็คือเริ่มมีคนมาสนใจนะครับผมก็คือมีเว็บไซต์มีบล็อกต่างๆ เขียนเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้นะฮะก็คือ Pieter Levels เนี่ยที่ได้ทำโปรเจกต์ Startup 12 โปรเจกต์ใน 12 เดือนนะครับผมซึ่งเขาก็เริ่มมีคนมาติดตามใน Twitter แล้วก็ติดตามผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าอีเมลหาเขาอะไรพวกนี้นะคือเป็นพันๆคนเลยนะครับเนี่ยแหละ Pieter Levels ก็เริ่มมีคนรู้จักผ่านการที่เขาเนี่ยได้ลองทำ Challenge ไอ้ 12 project in 12 months นะครับผมก็เหมือนเป็นการตลาดที่เขาทำให้ตัวเขาเอง ซึ่งผมมองว่าฉลาดมากๆเลยนะฮะทีนี้เนี่ยหลังจากที่เขาเนี่ยนะครับได้มีคนรู้จักมีคนมาติดตามแล้วเนี่ยคือเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็จะต้อง continue building more products นะครับก็คือสร้าง product เพิ่มเติมนะครับให้มากยิ่งขึ้นนะครับ มันก็มี product ตัวหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ชื่อว่า spreadsheet of cities นะครับผมก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะชอบไปท่องเที่ยวนะเขามาไทยบ่อยด้วยนะ อย่างเช่นเขาไปเชียงใหม่ไปกรุงเทพไปสิงคโปร์ไปฮ่องกงไปโตเกียวอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วเขาเนี่ยต้องการที่จะหา สถานที่นะครับที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเร็วนะครับเพราะว่าการที่จะเป็นแบบไปทำงานต่างประเทศเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ตสำคัญมากใช่ไหมนะครับเนี่ยแหละเขาก็เลยพยายามที่จะหาที่ที่มันมีอินเทอร์เน็ตที่มันดีที่มันเร็วนะครับเพื่อที่เขาจะได้ทำงานได้นะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือจะมีเงินต่อเดือนเนี่ยประมาณ700เหรียญนะครับในการที่เขาจะไปท่องเที่ยวหรือไปที่ต่างๆนะครับเขาก็เลยแบบเอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสร้างไอ้ spreadsheet ตัวนี้กันนะครับแล้วก็ปล่อยมันลง Twitter เลยนะครับแต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าไอ้ spreadsheet ที่เขาปล่อยลงไปใน Twitter เนี่ยคือเขาลืมลบในส่วนของการแก้ไขนะฮะก็คือเวลาที่คนเข้าลิงก์มาเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้อะไรพวกนี้นะครับแล้วไอ้โพสต์นี้เนี่ยใน Twitter ก็คือเป็นไวรัลอีกนะครับคือมีคนเป็นร้อยๆเลยนะครับที่เขาบอกว่ามาเพิ่มข้อมูลให้เขาจริงๆไม่ใช่แค่ร้อยอ่ะเป็นพันเลยนะครับก็มีคนมาเพิ่มข้อมูลไปที่ไอ้ spreadsheet ตัวนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็มีแบบข้อมูลที่ถูกเพิ่มขึ้นมาคือเยอะมากนะครับก็มีข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับหรือว่าที่ไหนมันมีอินเทอร์เน็ตที่เร็วแล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะครับผมทีนี้พอเขาได้ข้อมูลพวกนี้มาปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะครับแล้วก็ปล่อยเว็บไซต์ตัวนี้ไปที่เว็บไซต์ Hacker News นะครับซึ่งเว็บไซต์ Hacker News เนี่ยถ้าใครอยู่ในแบบวงการเทคโนโลยีหรือว่า programming เนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะว่ามันเป็นเว็บไซต์ที่แบบเป็นเว็บไซต์ดังมากๆนะครับเวลาที่คนเขาทำเนี่ยพวก Startup หรือว่าโปรเจกต์อะไรพอไปปล่อยปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นไวรัลได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าโปรเจกต์มันน่าสนใจนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละพอเขาปล่อยเว็บไซต์ที่เขาทำไปเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าเว็บไซต์เนี่ยขึ้นเป็นอันดับ1ไปเลยนะครับผมก็คือไวรัลเลยนะครับแล้วช่วงนั้นเนี่ยมันประมาณปี 2014 เดือนสิงหานะครับผมซึ่งเว็บไซต์ที่เขาทำเนี่ยนะครับมีชื่อว่า Nomad List นะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่แบบทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะถ้าทุกคน search ไปดูนะครับซึ่งเว็บไซต์ Nomad List เนี่ยนะครับก็มันจะเป็นเว็บไซต์ลักษณะประมาณว่าเราสามารถดูข้อมูลของสถานที่ต่างๆนะครับเหมือนที่เล่ามาก็คือเราสามารถดูข้อมูลอย่างเช่นเมืองต่างๆนะครับค่าใช้จ่ายต่อเดือนอากาศประชากรอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยคือสามารถดูได้ละเอียดมากนะครับผมเนี่ยทุกคนเห็นไหมอันนี้คือผมจะบอกว่าจากที่มันเป็นไอเดียนะครับที่เขาแบบพยายามสร้างเพื่อมาแก้ปัญหาให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้โปรเจกต์ที่เขาสร้างเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้ถัดจากไอ้เว็บไซต์ Nomad List นะครับผมปัจจุบันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ใหญ่มากนะแล้วก็เขาทำเงินจากเว็บเนี่ยคือเยอะมากๆนะครับผมแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็ต้องใช้เวลานะครับในการค่อยๆสร้างค่อยๆทำให้มีคนรู้จักนะครับทีเนี้ยถัดจาก Nomad List นะครับมันจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่เขาก็ทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับมันจะมีชื่อว่า Remote OK นะครับซึ่ง Remote OK เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เขาสร้างต่อจากเว็บไซต์ Nomad List นะครับเพราะว่า Nomad List เนี่ยก็เหมือนแบบเป็นเว็บไซต์ที่ประสบความสำเร็จมากนะครับเขาก็เลยอยากจะสร้าง Remote OK เพื่อที่จะทำให้คนที่กำลังอยากจะหางาน Remote เนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาหาที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับเพราะว่าส่วนตัว Pieter Levels เนี่ยเขาก็ชอบงานที่เป็นรีโมทมากๆนะครับผมก็เลยสร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมา Remote OK นะครับแล้วก็ ตอนนั้นนะคือทำเงินให้เขาได้ประมาณ 10,000 เหรียญต่อเดือนเลยนะครับผม และก็หลังจาก Remote OK เขาทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็จะมีอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่เขาสร้างขึ้นมาในช่วงเวลานั้นนะก็ชื่อว่า Herd Maps นะครับผม ซึ่ง Herd Maps เนี่ยมันจะเปรียบเสมือนเป็นแผนที่นะครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถค้นหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆได้นะครับ คล้ายกับ Wikipedia นะครับ เว็บไซต์เนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าสามารถที่จะบอกว่าสถานที่ตรงไหนเป็นของฮิปสเตอร์หรือว่าเป็นสถานที่ของคนรวย มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเราสามารถไปที่เมืองไหนได้นะครับผม ก็เขาบอกว่าเว็บไซต์เนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ช่วยคนที่ทำงานเป็น nomad นะฮะ ก็คือคนที่แบบเดินทางไปประเทศต่างๆ แล้วต้องการดูว่าประเทศเนี้ยมันมีเมืองไหนพื้นที่ตรงไหนที่แบบเป็นย่านฮิปสเตอร์หรือว่าเป็นสถานที่ของคนรวย โอเคครับทุกคนก็นี่นะครับจะเป็นเรื่องราวของ Pieter Levels นะครับที่เขาเริ่มจากการที่แบบมีความเครียดในชีวิตนะฮะ เพราะว่าไม่มีเงินนะครับผม แต่ทีเนี้ยชีวิตก็เปลี่ยนได้จากคำแนะนำของพ่อเขาก็คือ ถ้าแบบมีความเครียดก็ลองหาอะไรทำดูนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยวผมจะทำอะไรที่มันเป็นในโลกดิจิตอลแล้วกัน ก็เนี่ยเขาก็เลยมาศึกษานะครับเรื่องของการเขียนโค้ดทำเว็บนะครับ แล้วก็ลองสร้างโปรเจกต์สร้างสตาร์ทอัพขึ้นมานะครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทุกคนจริงๆเนี่ย Pieter Levels เขาก็ยังคงทำสตาร์ทอัพของเขาอยู่นะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยผมก็เข้าไปดูใน Twitter เขานะ เนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่าตัว bio ของเขาเนี่ยนะครับจะมีโปรเจกต์นะฮะประมาณนี้นะครับที่ขึ้นมาที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็คือ5โปรเจกต์หลักๆนะครับที่ตอนนี้คือเขาก็ทำอยู่แล้วก็ maintain อยู่นะครับก็จะมี photoai.com นะครับ interiorai.com นะครับ nomads.com remoteok.com นะครับ levelsio.com นะครับผมก็จะเห็นว่ามันจะมีเว็บไซต์ 2 เว็บเนี่ยนะครับเป็นสตาร์ทอัพของเขาเนี่ยที่ก็ยังคงทำเงินให้เขาได้นะครับ แล้วเป็นสิ่งที่เขาสร้างในช่วงแรก ๆ เลยที่เขาเริ่มทำสตาร์ทอัพนะครับผม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมเล่ามาให้ทุกคนฟังเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมนะว่าทุกอย่างคือเขาทำคนเดียวด้วยนะ แต่ว่าเขาก็จะมีการจ้างนะครับเป็นคนอื่นๆที่มาช่วยดูแลเว็บไซต์เพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ แต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยคือเขาทำคนเดียวหมดเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงนี่แหละคือบำรุงรักษาเว็บไซต์พวกนี้อยู่นะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับ จะบอกว่า Startup ของเขาเนี่ยเขาทำด้วยภาษา PHP แล้วก็ library ที่ชื่อว่า jQuery นะครับ เป็น front end library ที่หลายคนน่าจะรู้จักนะครับ แล้วในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยก็คือเขาใช้เป็น VPS นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะทำให้ทุกคนเห็นนะว่าในการที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคือบางครั้งเราใช้เทคโนโลยีที่เราคุ้นเคยหรือว่าที่เราถนัดนะครับ แล้วก็ลองสร้างโปรเจกต์ที่เราสนใจขึ้นมานะครับ อย่าง Pieter Levels เนี่ยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปตอนแรกนะที่ผมพูดนะก็คือ Pieter Levels เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่ชอบเขียนโปรแกรมนะฮะ แล้วเขาก็ไม่เคยทำงานประจำด้วยนะครับ แต่ถามว่าทำไมเขาถึงสร้างสตาร์ทอัพของตัวเองขึ้นมาได้ เพราะว่า เขาเนี่ยอยากจะแก้ปัญหาให้ตัวเองนะครับ โดยที่ไอ้ปัญหาตรงนั้นเนี่ยก็คือมันต้องใช้ programming นะครับ ถึงจะช่วยแก้ปัญหาตรงนั้นให้ชีวิตเขาได้ เขาก็เลยไปเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะดูนะว่าเขาเนี่ยสร้าง Startup ขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เป็น inspiration นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะที่ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เขาจะมีวิดีโอใน YouTube อยู่ที่เขาเนี่ย stream นะครับ เขียนโค้ดทำ Startup นะ ผมจำได้ว่าน่าจะเป็น Herd Maps นะครับผมเป็นเว็บไซต์ที่เขาเนี่ยมาทำให้ดูเลยว่าการเริ่มต้นเขียนโค้ด Startup จากศูนย์เนี่ยมันทำยังไงนะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดมาก ก็นี่แหละเขาเป็นคนที่ทำให้ผมเนี่ยเลิกยึดติดความเชื่อเดิมๆนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าอยากจะทำอะไรมากๆนะครับ อยากทำอะไรก็ตามให้มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มจากตัวเองก่อนเนี่ยอย่าง Pieter Levels นะครับ คือไม่เคยทำงานประจำอย่างที่บอก ไม่เคยเขียนโปรแกรมไม่มีประสบการณ์เขียนโปรแกรมเลย แต่มาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเองนะครับผม ก็นี่นะครับทุกคนเชื่อว่าเป็นเรื่องราวที่จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยเปลี่ยนความคิดได้นะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่เราจะทำ Startup หรือจริง ๆ ก็คือการเรียนรู้อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับผม ขอเพียงแค่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะครับ เราก็สามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้นะครับผม ทีนี้นะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยฟังเรื่องราวของ Pieter Levels นะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่คิดว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงแบบทำ Startup ไม่กี่ตัวก็ success แล้วนะครับ แต่จริง ๆ ไม่ใช่นะครับทุกคนนี่ผมก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูทวีตนี้นะที่ Pieter Levels เขาได้โพสต์ลงไปนะครับเมื่อปี 2021 นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้เขาเขียนข้อความตรงนี้เขาบอกว่า only 4 out of 70 plus projects I ever did made money and grew นะครับ ก็คือมีเพียงแค่ 4 project จาก 70 กว่า project เท่านั้นนะที่ผมทำเงินได้จากมันแล้วก็มันเติบโตนะครับ ประมาณ 95%ของโปรเจกต์ที่เขาได้ทำเนี่ยคือล้มเหลวหมดเลยนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่า my hit rate is only about 5% นะครับ so ship more เนี่ย อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะที่จะพาทุกคนมาดูว่าจริง ๆ แล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรง่ายนะครับเนี่ยเห็นไหมว่าไอ้ที่มัน work เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะ make money ทำเงินให้เขาได้ก็คือจะมี Nomad List มี Remote OK มี Rebase นะครับอะไรพวกนี้นะ ทีเนี้ยมาดูไอ้โปรเจกต์ด้านล่างเนี่ย อันนี้คือโปรเจกต์ที่มันไม่ได้ make money นะครับ หรืออาจจะ make money แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าคือล้มเหลวไปนะครับ เห็นไหมว่าไม่ได้มีอะไรง่ายนะครับผม ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่กำลังอยากจะทำอะไรอยู่นะ อาจจะเป็น Startup หรือว่าเริ่มลงมือทำอะไรก็ตามเนี่ย ผมเลยอยากจะบอกว่าเราต้องใจเย็นๆนะครับ แล้วก็พยายามยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวหรืออะไรก็ตามนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินหน้าไปต่อนะครับ เพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่มีอะไรง่ายๆแน่นอนนะครับ ไม่มี overnight success แน่นอนนะครับผม ซึ่งทุกวันนี้นะผมจะบอกว่า Pieter Levels เนี่ยเขาทำเงินได้ประมาณ 2-3 ล้านเหรียญต่อปีนะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยก็คร่าวๆเลยเอาตัวเลขกลมๆประมาณ100ล้านบาทนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละคือมันก็ไม่มีอะไรง่ายนะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยก็ใช้เวลาเป็น 10 ปีนะ 10 ปีนะฮะ เพราะว่าผมก็ไปดูเรื่องราวอะไรของเขามาเนี่ย คือเขาเริ่มทำตั้งแต่แบบปี 2010 กว่าๆนะครับ จนทุกวันนี้ก็คือมัน 2025 แล้วใช่ไหมนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็นั่นแหละมันใช้เวลานะครับ เลยอยากจะเล่าเรื่องราวของ Pieter Levels นะฮะให้ทุกคนเนี่ยเอาไว้เผื่อเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วคนเราเนี่ยถ้าเราพยายามนะครับ เราก็สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้นะครับผมอย่าง Pieter Levels นะสร้าง Startup ด้วยตัวคนเดียวนะฮะไม่มีทีมงานอะไรเลยนะครับ ซึ่งผมเลยชอบมากๆ เพราะว่าเป็นเรื่องราวชีวิตที่มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นไอดอลผมอีกคนหนึ่งนะครับผมโอเคครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ